สวัสดีครับ วันนี้หมอหนึ่งจะพามาทำวาฟเฟิลขนมสำหรับคนลดน้ำหนักนะครับ และเดี๋ยวตอนท้ายคลิปหมอหนึ่งจะบอกด้วยว่าเลือกผลิตภัณฑ์แบบไหนยังไงให้เหมาะกับการลดน้ำหนักครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็ใช้ไข่ไก่สามฟอง ตอกลงไปเลย และเพื่อให้ดีต่อสุขภาพนะครับ เราจะไม่ใช้น้ำตาลทรายนะครับ เราจะใช้น้ำตาลอิริทริทอลแทนนะครับ จากนั้นก็คนให้เข้ากันครับ และเพื่อให้ดีต่อสุขภาพนะครับ เราจะใช้วิปครีมแท้นะครับ เทวิปครีมลงไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากันเหมือนเดิมครับ แต่ว่าหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าใช้วิปครีมที่ไขมันเยอะขนาดนี้แล้วจะลดน้ำหนักได้หรอ ชมให้จบนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายหมอหนึ่งอธิบายให้ฟังครับ จากนั้นนะครับใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปสองช้อน แล้วก็คนให้เข้ากันเหมือนเดิมครับ จากนั้นนะครับก็ใส่แป้งอัลมอนด์นะครับ เราจะไม่ใช้แป้งสาลีนะครับ สำหรับคนลดน้ำหนักแล้วใช้แป้งอัลมอนด์แทนดีกว่าเยอะเลยครับ จากนั้นก็คนให้เข้ากันเหมือนเดิมนะครับ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย จากนั้นก็คนให้เข้ากันเหมือนเดิมครับ เพิ่มกลิ่นหอมๆด้วยวานิลาครับ ใกล้จะได้วาฟเฟิลแล้วนะครับ พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาเตรียมเครื่องทำวาฟเฟิลกันครับ ก่อนที่เราจะหยอดแป้งลงไปนะครับ เราจะทาเนยนะครับ ลงไปในเครื่องทำวาฟเฟิล แต่เราจะใช้เนยแท้นะครับ เราจะไม่ใช้เนยเทียมซึ่งมี trans fat สูงครับ ว่าแล้วเราก็มาหยอดแป้งกันดีกว่าครับ แต่จากประสบการณ์หมอหนึ่งนะครับ ถ้าอยากให้แป้งรสชาติกลมกล่อมนะครับ แช่แป้งไว้ในตู้เย็นสักประมาณระยะเวลาหนึ่งแล้วค่อยเอาออกมาหยอดนะครับ แป้งจะได้ลักษณะที่ได้รสหวานของอิริทริทอลได้ดีกว่า ต่างจากการที่หยอดเลยตั้งแต่แรกนะครับ รู้สึกว่าแป้งมันจะจืดไปหน่อย แล้วก็ข้อควรระวังนะครับ ถ้าหยอดช้าเกินไปเนี่ย เจ้าตัวหลุมแรกที่เราหยอดไว้อาจจะไหม้ได้นะครับ ดังนั้นรีบหยอดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เครื่องเด้งเรียบร้อยนะครับ เราก็แคะนะครับ อารมณ์เหมือนแคะขนมครกเลยเนาะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวพอเราเอาออกมาเรียงจนครบแล้วเนี่ย เราจะตกแต่งหน้าตาให้น่าทานมากขึ้นอีกนิดนึงครับ มาดูกันครับว่าหมอหนึ่งทำอะไร แทนแทนแทน หมอหนึ่งเอาวิปครีมที่ตีไว้แล้วนะครับ แล้วก็เอาบลูเบอร์รี่นะครับมาเรียงบนหน้านะครับ ซึ่งบลูเบอร์รี่เนี่ยเป็นผลไม้ที่ดีต่อคนลดน้ำหนักนะครับ สามารถทานได้เนาะ น้ำตาลไม่เยอะครับ ส่วนส่วนประกอบต่างๆที่หมอหนึ่งเลือกใช้ในคลิปนี้นะครับนะ เพราะอะไรเดี๋ยวเราไปชมต่อกันตอนท้ายครับ หมอหนึ่งอธิบายให้ฟังครับ แต่ก่อนจะไปอธิบายให้ฟังขออนุญาตกินสักหนึ่งชิ้นนะครับ ใครว่าลดน้ำหนักกินขนมอร่อยอร่อยไม่ได้ ไม่จริงครับ เห็นไหมครับว่าลดน้ำหนักเนี่ยสามารถกินของอร่อยได้นะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวหมอหนึ่งจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไมหมอหนึ่งถึงเลือกใช้วัตถุดิบอะไรแบบไหนยังไงนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าจะกินขนมแบบนี้เนี่ยต้องปรับอาหารอะไรยังไงบ้างเพื่อให้สามารถลดน้ำหนักได้ดีนะครับ แล้วก็ยั่งยืนนะครับ อย่างแรกนะครับ เวลาที่จะเลือกขนมหรืออาหารเครื่องดื่มอะไรก็แล้ว แต่ต้องเป็นเครื่องดื่มหรืออาหารหรือขนมที่ไม่มีน้ำตาลหรือน้ำตาลน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพราะว่าระบบพลังงานร่างกายของคนเรามันมีระบบพลังงานอยู่แค่การใช้น้ำตาลกับแป้งหรือไม่ก็ใช้ ไขมันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราอยากเอาไขมันเก่ามาใช้เยอะๆจำเป็นมากๆที่จะต้องลดการทานพวกน้ำตาลกับแป้งลง เพราะฉะนั้นสังเกตว่าวัตถุดิบที่หมอหนึ่งใช้เป็นไงเอ่ย น้ำตาลเปลี่ยนจากน้ำตาลทรายไปเป็นน้ำตาลที่เป็นสารให้ความหวานนะครับ ซึ่งในตลาดเนี่ยก็จะใช้อยู่ได้ประมาณ สองสาม อย่างที่เข้าถึงได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ดีต่อสุขภาพก็คือพวกหญ้าหวาน อิริทริทอล หรือไม่ก็เป็นพวกน้ำตาลสารสกัดหล่อฮังก้วยนะครับ พวกนี้สามารถเอามาทำขนมทำอาหารได้นะครับนะ แต่ที่นิยมทำขนมส่วนใหญ่ก็จะเป็นอิริทริทอลมากกว่า เพราะว่ารสชาติเข้ากับการทำขนมได้ดีนะครับส่วนแป้งนะครับเราจะไม่ใช้พวกแป้งสาลีพวกนี้นะครับเราจะใช้แป้งอัลมอนด์ซึ่งทำมาจากผงอัลมอนด์บดแทนนะครับและขนมอะไรก็แล้วแต่ที่มีไขมันเยอะอย่างในคลิปเนี่ยหมอหนึ่งใช้วิปครีมเนาะถ้ามันทำจากวิปครีมแท้เนี่ยสัดส่วนของไขมันอาจจะสูงแล้วก็มีการใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปด้วยนะครับพวกนี้ถ้าสัดส่วนของไขมันเยอะอาหารในวันนั้นเนี่ยเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องลดสัดส่วนของแป้งลงเพราะอย่างที่หมอหนึ่งบอกว่าถ้าเรากินน้ำตาลกับแป้งเยอะๆพร้อมกันเลยเนี่ยแล้วพลังงานเรามันจะทนมากทำให้คุณเนี่ยเกิดการสะสมพลังงานเป็นไขมันได้นะครับเพราะฉะนั้นวันไหนที่อยากกินขนมบ้างให้เลือกขนมที่น้ำตาลกับแป้งน้อยๆอาจจะมีสัดส่วนของไขมันเยอะหน่อยได้แต่วันนั้นเราจะลดการทานแป้งจากอย่างอื่นลงนะครับพวกข้าวเส้นขนมปังพวกนี้ลดลงเพื่อที่จะได้กินขนมอร่อยๆอยู่บ้างในช่วงลดน้ำหนักก็จะสามารถ balance ชีวิตได้ดีและมีความสุขกับการลดน้ำหนักด้วยนะครับเนาะก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับใครที่อยากได้ความรู้ดีๆแบบนี้นะครับนะอย่าลืมกดติดตามนะครับทั้งทาง Facebook YouTube TikTok หรือแอดไลน์ไว้ได้เลยนะครับ ไลน์ at healthy hero นะครับหมอหนึ่งก็จะมีคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ส่งให้อยู่นะครับหรือสำหรับใครที่อยากลดน้ำหนักจริงๆจังๆนะครับอยากรู้ว่าน้ำหนักเท่านี้ต้องปรับอาหารยังไงกินขนมยังไงเครื่องดื่มปรับอะไรยังไงบ้างนะครับตารางเวลาจัดแบบไหนออกกำลังกายยังไงนะครับหมอหนึ่งมีกลุ่มเรียนเป็นกลุ่มเรียนลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตด้วยนะครับนะซึ่งหลายคนถามว่ายังเปิดรับอยู่ไหมตอนนี้ยังเปิดรับอยู่นะครับซึ่งหมอหนึ่งเป็นคนตอบนักเรียนในกลุ่มด้วยตัวเองนะครับสามารถดูรายละเอียดในคอมเมนต์นะครับหรือแอดไลน์ Healthy Hero ไว้ก็ได้นะครับนะแล้วก็แจ้งแอดมินนะครับว่าขอรายละเอียดนะครับวิธีเข้ากลุ่มเข้ายังไงนะครับก็หวังว่าจะชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับแล้วพบกันคลิปถัดไปครับ